ขับโลกบ่ไหวเจ็บก้น คืนนี้เราสิไปพักอยู่นาเตยเนาะไกลเมือง คือตรงนี้กะฮอกอยู่นาเตยแหละเนาะอืมโอ้ย
โอ้
ไม่แสบอ่ะ อยากกินมากแบบเนี้ยไปซื้อกินเองนะหน่วยหนึ่งหนึ่งพันบาท
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> คือตอนนี้เราก็ไกลไปบ้านปุ่นแล้วเนาะคือมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็บ่ได้มาเว้าเรื่องหยังสิมาลาไอ้น้อง พวกที่อยู่บ่อแก้ว โดยเฉพาะเมืองไอ้น้อง เมืองเมินบ้านสลีเฮืองเฮาเนาะเป็นได้ก็เฮาไปติดตามกันเนาะคือวันที่ห้าเดือนสี่เฮาคือมื้อนี้แหละเนาะเฮากลับไปผงสาลีแล้ว จากกันไปแล้วเนาะถ้าอยากพบอยากพบกันก็เทื่อหน้าสิมาลีนอีกเนาะเป็นได้ก็เฮาไปติดตามกันเลยเนาะอ่าสบายดีทุกคนคือตอนนี้ก็ไกลเมืองเวียนภูคำแล้วนะอ๋อคือตอนนี้คือยักษ์เข้าสไตล์นะโอ้ยยักษ์เข้าสไตล์ก็เลยพักมากินข้าวอยู่ในตึกตึกของผู้ใดบ่ฮู้หน่อยนี่นะคือตอนนี้เขาก็มากินข้าวเนาะโอ้ยขับโลกบ่ไหวเจ็บก้น เจ็บก้นโอ้ยเดี๋ยวเบิ่นออกจากโมงแล้วนะสองโมงสองโมงแล้วนะเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวสามโมงสี่โมงสี่โมงยังสี่หกอยู่อ่านาเตยห้าโมงประมาณห้าโมงนี่แหละคืนนี้เราสิไปพักอยู่นาเตยเนาะไกลเมืองไกลไปหลวงน้ำทาเนาะอืมคืนนี้เราสิไปพักอยู่นาเตยแล้วก็มื้ออื่นเช้าก็เดินทางต่อเนาะบ่ไปทำอุดมไซเลยเนาะอ่าเมื่อยไกลทำไกลโพกไปทำอุดมไซนะ
อืม
นี่ไง เมียผมก็
อืม
เขาก็ ดูสภาพมัน คือคนอยากจะตายฮะนะ ส่วน สำนี่แหละอ่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน สบายดีทุกคน คือตรงนี้กะ ฮอกอยู่นาเตยแหละเนาะอืม ก็เลย มาพักอยู่งานพักนี่เนาะอืม นี่ก็คือบองที่คอยอยู่เนาะ ค่าห้องก็โอ้ยมันแพงช่วงนี้นะ น้ำมันโลกก็ขึ้นเอ้ยลงบ่แม่นขึ้น มันแพงพวกนะโอ้ย สไตล์เดี๋ยวนี้ก็ยักเข่า ยักเข้าสไตล์แล้ว อันนี้ก็เกียม ตาม เส้นเส้นหมี่ อืม
เนาะพวกที่พักนี่เนาะ
กลามสกิน กลามสกินไปกินข้าวหน่อยนี่ เบิ่ม เดี๋ยวมื้ออื่นก็เดินทางต่อเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้อาบน้ำเทื่อเนาะเดี๋ยว เอากินข้าวก่อน เดี๋ยวนี้อยากเข้า บ่อยากเข้าบ่อยากไปหามันครูบาอาจารย์เพิ่นเคยสอนไว้ เอา เป็นได้ได้ก็เราไปติดตามกัน อ้าย นี่ไง ผมบอกแล้วไงว่าไม่มีมีด ก็เลยเอาตัวนี้มาผ่ากิน
แซ่บบ่
ไม่แสบแสบไม่แสบผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
วิธีการทำ ก็เสียบเข้าไปนะ เสียบ เสียบ มันก็ ใช้แรงนะถ้าไม่ใช้แรงเนี่ยมันจะไม่แตก
อืม
โอ้โห
<laughs> งา
โอเคเลย
อันยาลัดเทนา ถึงในเทอ
โอเค เดี๋ยว โอ้ย
เอา
ไม่แสบอ่ะ แสบหรือไม่แสบผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิธีการกินก็
วางบ่
เอามือนี่ จับเข้าไปนะ ท่านบอก มื้อนี้เจาะเข้าไปแล้วก็
อื
วิธีการกินก็ไม่ยากนะดูสิ
ม ว่ามี
แล้วก็พอเดินเราถึง
มันจะปุ๊บว่าจะกิน
อร่อยดีนะ อร่อยดีนะคุณผู้ชม
ครับพ่อ
ถ้า พวกที่ดู พวกดูคลิปนี้ เห็นแล้วก็ อยากกินมากแบบเนี้ยไปซื้อกินเองนะ หน่วยหนึ่ง หนึ่งพันบาท ไปซื้อกิน เงินเราก็ซื้ออยู่อ่า สามแสนไปเนาะ โอเค
<laughs>
แต่ซ้ำนี่แหละ อืมสบายดีทุกคนยามเช้าอืม บรรยากาศสวยดีนะ คือตอนนี้เราก็อยู่ที่ปลักเสานาเตยเนาะ เดี๋ยว สิเดินทางต่อ มีแต่ซ้ำนี่แหละ ไปซื้อกินข้าวก่อน คือตอนนี้เราก็ซื้อแล้วแล้วเนาะอืมเครื่องกินเราก็ซื้อแล้วนะของกินค่อยอืม คือตอนนี้เราก็มาฮอกบองที่ค่อยพักแล้วเนาะนี่อาลี อืม ของกินเนาะ มีแต่ปลา ช่วงนี้โอ้ยยังก็แพง ปลากับตัวหนึ่งสามสิบ โอ้ยอง บ่กินละอยู่บ่ได้อีกจำเป็นต้องได้ซื้อกิน ซื้อกินก็บ่มีเงินอีกแล้วสิเฮ็ดแนวใด คนจนคือข่อย ถ้าเป็นแนวใดก็เฮา คือตอนนี้เราก็สิกินข้าวเนาะเป็นแนวใดก็เฮาไปติดตามกัน ตอนที่ เขาเดินทางเนาะ เดี๋ยวค่อยฮอกอุดมใจละค่อยสิถ่ายอ่าค่อยสิไปเที่ยว เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนาะอืมค่อยสิไปเที่ยวอยู่บองอ่าพระเจ้าสินคำ ขอว่องไวพระเจ้าสินคำเอออันนั่นแหละอืม เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนาะนั่นนี่ คลิปนี้ก็เดี๋ยว กินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ออกไปเดิมยังบ่ออกเดินทางเทื่อเนาะ อืม อลีก็โอ้ย เมื่อคืนข้อยบ่เฮ็ดให้แล้วก็เป็นหยังบ่รู้แหล้ว
จ้า